รถยนต์เคลื่อนที่ได้ยังไงครับ รถยนต์ขับเคลื่อนสองล้อกับสี่ล้อแตกต่างกันยังไงคะ
รถยนต์เราสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันได้ตลอดเวลา
โดยเฉพาะบนโลกของเราเนี่ยครับมีรถอยู่เต็มไปหมดเลยอืมโดยเฉพาะบนท้องถนนแบบนี้ดูสิครับนี่แหละครับนี่
น้องๆหลายคนอาจคิดว่ารถยนต์นั้นผลิตได้ง่ายและไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรมากมายแต่จริงๆแล้วนั้นในรถยนต์เนี่ยนะมีส่วนประกอบมากมายเลยอย่างเช่นพวกนี้เลยครับมงรู้เปล่าพวกนี้คืออะไรอ่ะง่ายๆ
อันนี้เครื่องยนต์แน่นะครับผมอ่า อันนี้เอ่ม ไม่รู้จักครับผม
แน่
ไม่รู้จัก อันนี้ โอ้กล่องเก็บของผมเปิดปิดได้อันนี้
แน่ของเก็บของอ่ะต่อไป
ครับ อันนี้อืม ท่อไอเสียผม
อ่าต่อไป
อ่า อันนี้ผมฉลาด อันนี้เอ่ม ดูรูปร่างเขา สปริงครับสปริงสปริง
อ่าต่อไปล่ะ
สปริง อันนี้ครับ เอ่อ มันคืออะไรไม่รู้จักครับผม
อ่าอันสุดท้าย
อันนี้ครับ โอ้อันนี้ง่ายๆครับผม ว่ารู้จักครับ
อ้าวบอรู้จักแน่งงไงใช่ไหมล่ะครับแล้ววิธีบอยวิธีเกิลทางบ้านล่ะรู้จักพวกนี้กันหรือเปล่า
นี่น่าจะเครื่องยนต์นะครับเนี่ยที่ปล่อยท่อไอเสีย เนี่ยน่าจะหม้อน้ำครับ ที่เหลือไม่รู้ครับ
ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ก็แบตเตอรี่ครับ อันนี้ท่อไอเสีย อันนี้ก็น่าจะเป็นโช้คเครื่องยนต์ครับ ที่เหลือไม่ทราบครับ
อันนี้น่าจะเป็นเครื่องยนต์นะคะ หนูว่าอันนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่อะค่ะ อันนี้น่าจะเป็นท่อไอเสียค่ะ ไม่รู้แล้วอะค่ะ หนูคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเครื่องยนต์ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นแบตเตอรี่ค่ะ อันนี้ท่อไอเสียค่ะ ส่วนที่เหลือไม่รู้อะค่ะ
ที่นี่แหละมงที่พวกเราจะมาเรียนรู้เรื่องรถยนต์กันที่นี่เลย
อืมเออว่าแต่แล้วไหนล่ะครับรถยนต์พี่บิ๊ก ที่ผมเห็นก็มีแต่เครื่องจักรแล้วก็เศษเหล็กพวกนี้ครับเหล็กนี่ก็เหล็ก
ครับชิ้นส่วนพวกนี้แหละครับที่เป็นส่วนประกอบของรถยนต์ครับ
อ๋ออาจารย์สวัสดีครับ
เหล็กพวกนี้เหรอครับ ที่เอามาสร้างเป็นรถยนต์
ใช่ครับเพราะว่ารถยนต์ในรถยนต์เนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนที่ต้องประกอบกันเนี่ยมากมายเลยซึ่งในโรงงานที่เขาประกอบรถยนต์เนี่ยเขาจำเป็นจะต้องเอ่ออาศัย บริษัทต่างๆนะครับที่ผลิตชิ้นส่วนนะครับอย่างเช่นเครื่องยนต์ที่เห็นทางขวามือเนี่ยก็คือเครื่องยนต์นะครับซึ่งเป็นชิ้นส่วนหลักเลยที่ทำให้รถยนต์เนี่ยมันสามารถที่จะวิ่งได้
ครับผม ครับ
นะครับชิ้นส่วนเวลาเขาประกอบเนี่ยตัวหลักๆก็จะถ้าเป็นแรกเป็นระบบหลักๆก็จะเป็นพวกตัวถังของนะครับตัวโครงสร้างของของรถนะครับแล้วก็จะมีตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็จะมีเป็นพวกช่วงล่างนะครับพวกระบบการสะเทือนระบบเบรก ต่างๆระบบขับเคลื่อนชุดชุดเกียร์ต่างๆนะครับนะเรารวมกันมาเป็นพันๆชิ้นเลยนะกว่าจะได้รถยนต์คันหนึ่งนะครับ
โอ้ครับผม
ครับพอได้ชิ้นส่วนต่างๆนะครับมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะเอารถเอ่อเขาก็จะเอาชิ้นส่วนต่างๆไปประกอบกันเป็นรถยนต์นะฮะอย่างอย่างคันอย่างเช่นรถคันนี้เป็นต้น
ครับผม
อาจารย์ครับพวกเราขอเข้าไปสำรวจในตัวรถได้ไหมครับ
โอ้ได้เลยครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผม
ไปมองเราดูกัน
อาจารย์ครับชิ้นส่วนพวกนี้ครับอยู่ตรงไหนของรถยนต์ครับ
ครับไหนๆมาที่ที่นี่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูของจริงกันเลยดีกว่า
อืม
นะครับ
ครับผม
ว่ามาอยู่ตรงไหนกัน
ไปแล้วครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากชิ้นส่วนตรงนี้นะฮะก็คือเครื่องยนต์นะครับแล้วก็หม้อน้ำ
ครับผม
นะครับแล้วก็แบตเตอรี่กันก่อนนะครับส่วนแรกที่เราอยู่ที่อยู่บนบอร์ดเนี่ยนะครับก็คือเครื่องยนต์ที่อยู่ตรงนี้เครื่องยนต์เนี่ยเป็นหัวใจของรถยนต์
ครับ
นะครับเนื่องจากเป็นตัวที่ขับเคลื่อนทำให้รถยนต์เนี่ยสามารถวิ่งได้ก็คือตัวนี้ชิ้นส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือหม้อน้ำจะอยู่ตรงนี้นะด้านหน้าหม้อน้ำไม่ทำอะไรถ้าเครื่องยนต์มันร้อนเนี่ยนะเครื่องยนต์มันจะเสียหาย
อืม
ครับผม
เพราะระบบ หม้อน้ำเนี่ยก็เอาไว้ควบคุมอุณหภูมิ นะครับของเครื่องยนต์ไม่ให้สูงเกินไป น้ำที่เห็นสีชมพูเนี่ยนะครับที่เขาใส่สารเคมีเข้าไปเนี่ยมันจะวิ่งวนนะครับเข้าไปในเครื่องยนต์พอเข้าไปในเครื่องยนต์ปุ๊บน้ำจะร้อน
ครับ
ครับ
น้ำจะร้อนปุ๊บเนี่ยทำไมให้เย็นก็ให้มันวิ่งผ่านมาที่เนี่ยนะครับที่ตัวหม้อน้ำตัวนี้
ครับ
นะครับหม้อน้ำตัวนี้เห็นว่ามันอยู่ด้านหน้ารถยนต์นะครับเวลาที่รถยนต์วิ่งเนี่ยลมจะวิ่งผ่านมาทางนี้เห็นช่องนี้ไหมครับ นะ มันจะวิ่งผ่านเข้าไปแล้วข้างในก็จะมีพัดลมอีกตัวหนึ่งเพื่อดึงให้อากาศไหลผ่าน พออากาศผ่านหม้อน้ำปุ๊บมันก็จะทำการแลกเปลี่ยนความร้อน นะครับกับน้ำหล่อเย็น นะโดยผ่านพวกครีบนะที่เห็นเป็นครีบที่มันเป็นหยักๆรอยหยักๆพวกนี้ทำให้น้ำมันเย็นลงพอน้ำมันเย็นลงก็จะวนกลับไปวิ่งกลับไปไปเข้าเครื่องยนต์นะครับเพื่อทำให้
ไม่ร้อน
อ่ามันไม่ร้อนนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ทั่วไปปกติอยู่เนี่ยในห้องเครื่องแบตเตอรี่เนี่ยเป็นตัวจ่ายพลังงานไฟฟ้า
ไฟฟ้า
นะครับในที่ใช้ในในรถยนต์นะครับครับเดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนที่เหลือกันนะครับพวก โช้คอัพนะครับสปริงโช้คอัพท่อไอเสียถังน้ำมันเพลาขับกันนะครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวยกรถขึ้นหน่อยครับ เอ่อตรงนี้จะเป็นล้อใช่ไหมครับแล้วก็ที่เราเห็นว่ามันเป็นเพลาตรงนี้นะฮะเป็นแท่งเหล็กเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับเวลาที่เครื่องยนต์หมุน เพลาขับตรงนี้ก็จะหมุน นะครับหมุนก็ทำให้ล้อเนี่ยหมุนไปด้วยตรงนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นตัวอุปกรณ์ที่ลดมลพิษนะครับแล้วก็ไล่มาทางนี้นะฮะ ตามท่อมาแล้วก็มาที่ปลายตรงนี้ ที่เห็นท่อมีขนาดใหญ่ๆตัวเนี้ย อันนี้เขาไว้สำหรับทำให้เสียงเนี่ยมันเบาลงข้างในนี้เขาก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ ลดเสียงนะครับให้เสียงมันเบาอันนี้คือสปริง และตรงนี้คือช็อคอัพ
ครับ
นะครับมันทำให้รถเราเนี่ยวิ่งด้วย ความนิ่มนวลนะครับคราวนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเชื้อเพลิงที่เราใช้เนี่ยจะมีอยู่หลายชนิดนะครับ
ครับผม
เดิมๆสมัยก่อนเราใช้แค่สองอย่างก็คือเบนซินกับดีเซล
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้มีน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเยอะมากเลยหลายชนิดมากเลย
ได้รู้วิธีการสร้างและส่วนประกอบที่สำคัญของรถยนต์กันไปแล้ว ต่อไปเราจะไปเที่ยวกันไปมง
เออพี่บี้ครับเดี๋ยวครับผมมีไหมครับรถที่นั่งแล้วปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืมอย่างนี้ต้องถามอาจารย์นะ
ครับผม
ครับรถที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะไม่มีนะครับเพราะว่า เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมันจะขึ้นส่วนหนึ่งขึ้นกับตัวรถนะครับที่เขาออกแบบมาแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่การดูแลรักษารถแล้วก็การขับขี่ของเราด้วยคืออย่าขับเร็ว
ครับอย่าขับเร็ว
ส่วนเรื่องของการ ดูแลรักษา เครื่องยนต์ เครื่องยนต์จะเสียเนี่ยนะครับเสียหายก็จะมี ประมาณ โอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับสาเหตุใหญ่ๆประมาณสองอันก็คือเรื่องของความร้อน นะครับเรื่องของความร้อนแล้วก็เรื่องของระบบหล่อลื่นคราวนี้การป้องกันอันหนึ่งที่เราพอจะทำได้ก็คือเราก็ต้องมีการตรวจเรื่องของระบบของน้ำหล่อเย็นเอ่อปกติเราก็ต้องเช็คดูระดับนะครับว่าน้ำหล่อเย็นเนี่ยมันไม่ไม่น้อยเกินไปอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องไอ้ตัวน้ำมันหล่อลื่นนะฮะตรงนี้นะก้านน้ำมันหล่อลื่นนะครับอันนี้ต้องจิ้มเข้าไปเพราะว่าเวลาที่เครื่องเครื่องยนต์วิ่งเนี่ยครับน้ำมันหล่อลื่นมันก็จะถูกเลี้ยงตามส่วนต่างๆของเครื่องยนต์แต่พอเราจอดปุ๊บน้ำมันมันก็ค่อยๆไหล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 ลงไป มันก็จะไปกองอยู่ที่อ่างเก็บน้ำมันเครื่องอยู่ล่างสุดเลยเพราะเวลาวัดน้ำมันเครื่องเราก็เลยต้องใช้ก้านยาวๆอย่างเงี้ยไม่งั้นมันจะจุ่มไปไม่ถึง วิธีการวัดนะครับก็คือเราดึงขึ้นมาเนี่ยมันจะสกปรกหน่อยเราต้องใช้ตัวทิชชู่หรือกระดาษเนี่ยเช็ดนะสะอาดสะอาดเช็ดก่อนให้มันสะอาดเสร็จปุ๊บเราก็แหย่เข้าไป นะครับแหย่เข้าไปจนถึงสุดเลยถึงก้นมาเลย นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับดึงขึ้นมาครั้งหนึ่งเราก็จะเห็นว่ามันจะมีรอยของระดับต่ำสุดถึงสูงสุดตรงนี้ นะครับแล้วก็ดูสีน้ำมันเครื่องด้วยว่ามันไม่ดำสกปรกจนเกินไป นะครับเราก็จะสามารถป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเครื่องยนต์ได้ระดับหนึ่ง นะครับเราลองมาเรียนรู้กันดูนิดหน่อยไหมว่า ถ้ารถสตาร์ทไม่ติดเนี่ย มันเกิดจากปัญหาอะไรแล้วจะแก้ได้ยังไงบ้าง นะครับ
ครับผม
ที่เป็นกันพบบ่อยๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับอย่างเช่นเราอาจจะลืมเปิดไฟหน้าเอาไว้นะครับแบตเตอรี่ก็ไม่มีไฟแล้วไฟหมดเลยคราวนี้วิธีการเช็คว่า เวลาสตาร์ทไม่ติดเนี่ยจะดูว่าเป็นที่ระบบไฟหรือเปล่า นะครับง่ายๆคือเราก็ลองเปิดไฟหน้าดู ถ้าเราเปิดไฟหน้าปุ๊บไฟหน้ามันเกิด ไม่ติดหรือติดแต่ไม่สว่าง นะครับนั่นก็เป็นสัญญาณอันหนึ่งหรือเราจะดูที่ระบบไฟฟ้าอย่างอื่นอย่างเช่นกระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าปกติเรากดปุ๊บมันต้องขึ้นลงใช่ไหมครับ
อ๋อครับผม
ถ้าไฟอ่อนเนี่ยเวลากดปุ๊บบางทีมันค่อยๆเลื่อนมันจะช้ามาก
อืมครับ
นั่นก็เป็นสัญญาณอันหนึ่งว่า ไฟมันน้อย นะครับคราวนี้ถ้าไฟถ้า ไฟแบตเตอรี่อ่อนหรือถ้าไม่มีเนี่ยวิธีการแก้ ง่ายๆอันหนึ่งก็คือวิธีการจำแบตเตอรี่
ครับ
นะครับจะทำให้รถของเราเนี่ยสามารถที่จะสตาร์ทเครื่องได้ ครับรถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่สร้างขึ้นมาโดยฝีมือของนักศึกษาของไทย นะครับเป็นรถที่จะเป็นเชิงรถในอนาคตสักหน่อยนะครับเป็นรถที่ออกแบบมาใช้ในการแข่งขันซึ่งเป็นเป็นรถฟอร์มูล่า นะครับแต่ว่าในระดับ student นะครับก็คือเป็นฟอร์มูล่าสำหรับระดับนักศึกษานะครับ
เรื่องรถนี่สนุกนะครับผมรู้แล้วครับอาจารย์พอผมกลับไปบ้านเนี่ยถ้ารถของพ่อผมเสียผมควรทำยังไง
โอ้ยมงสุดยอดแล้วมงทำไง
เรียกช่างมาซ่อมไหมครับปลอดภัยที่สุดจริงไหมครับอาจารย์
หืม
ครับผม
วันนี้ผมขอขอบคุณอาจารย์มากเลยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ